เครนถล่มทับรถไฟ บริษัทรับเหมาเดิมอีกแล้ว เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ เมื่อเช้า เก้านาฬิกานะครับ ประมาณ เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ มีเหตุการณ์เครนถล่มนะครับ เครนที่สร้างรถไฟฟ้าแรงสูงถล่มใส่รถไฟที่รถไฟโดยสารนะครับที่กำลัง ผ่านพอดีนะครับ เป็นแบบจังหวะนรกมากที่ถล่มลงมา และมีผู้สูญเสียประมาณ สามสิบ กว่ารายแล้วนะครับ แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีก หกสิบ กว่าราย ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ที่กล่าวไปข้างต้นว่าบริษัทรับเหมาเดิมอีกแล้ว ก็เพราะว่าบริษัทนี้นะครับ ก็คืออิตาเลียนไทยนั่นเองนะครับ มันมีเหตุการณ์ทั้งตึกสตงพระรามสองรถไฟฟ้าสายสีสีแดงหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บริษัทเดิมมีเหตุการณ์ใหญ่โตมีผู้สูญเสียมานักต่อนักแล้ว เขามีบริษัทลูกเยอะแยะใช่ไหมครับ แต่โครงการของรัฐยังให้เขาประมูล ทำโครงการใหญ่ๆที่เสี่ยงต่อการสูญเสียแบบนี้ได้อีกหรอ อันนี้ผมตั้งคำถามเองด้วยด้วยมุมมองของผมนะครับ ว่าเอ๊ะมีการตรวจสอบกันหรือเปล่า มีการฮั้วกันเรื่องนู่นนั่นนี่ภายในหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า แต่ก็พูดไปแล้วนะครับ มันมันมันรู้แหละครับว่ามันเป็นเหตุการณ์สลดที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น มันไม่ควรเกิด ก่อนเกิดมันมันควรจะทำอะไรครับ มันควรจะเตรียมความปลอดภัยความพร้อมให้ได้มากที่สุด วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่า บางทีได้มาตรฐานมาแล้วครับ แต่ว่าใช้งานไปเรื่อยๆ ผู้ดูแลผู้ควบคุม ดูแลอย่างดีหรือเปล่า ทำนุบำรุงรักษา มีอันนู้นอันนี้อ่ะนิสัยคนไทยเนาะ ประมูลมา ประมูลมาปุ๊บหักส่วนนั่นส่วนนี้เหล็กจาก หนาสิบเหลือห้าอะไรแบบนี้ อุปกรณ์ต่างๆสิบปียี่สิบปีสามสิบปี ใช้แล้วเคยเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามอายุไหมยังใช้ได้ใช้ไปก่อน ยางรถสิบล้ออย่างเงี้ยเคยเห็นไหมครับขับตามแล้วแบบยางโล้นมากเลยจะแตกล้อหลุดมาใส่เราเสียหลักมาใส่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้ต้องปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วผู้สูญเสียที่โดยสารรถไฟไปที่โดนหล่นมาทับนั้นนะ ชดเชยเงินเท่าไหร่มันเพียงพอต่อชีวิตของเขาหรือเปล่าครับสตงถล่มไปเรื่องเงียบกิ๊บ ไหนผู้รับผิดชอบ ไม่มี มีข่าวอยู่พักหนึ่งตอนนี้ดำเนินคดีอยู่แหละแต่ก็ยาว ไม่มีการลงโทษไปสืบได้ไหมว่ามาจากอะไรฮั้วกันยังไงบ้างได้ผลประโยชน์กันตรงไหนบ้าง สังเกตไหมครับโครงการที่เป็นใหญ่ๆเนี่ยบริษัทวนอยู่ไม่เยอะหรอกครับแม้แต่โครงการเล็กๆก็เช่นกันหน่วยงานต่างๆใครทำงานอยู่ในหน่วยงานต่างๆพวกนั้น ก็จะรู้กันดีครับว่า ว่าอะไร ว่าใช้กันอยู่วนๆนั่นแหละถามว่ามีคุณภาพไหม งบเยอะแต่คุณภาพน้อย ยุคเก่าๆ บริษัทเก่าๆ บางอย่างนี่เขาพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ก็ยังใช้ลูปเก่าๆอยู่อ่ะบางคนเก่งมีครับ บุคลากรที่เก่ง อุปกรณ์ทันสมัยมีพัฒนาขึ้นตามนั่นแหละ แต่รายละเอียดต่างๆที่ควร อ่ะสมมติว่าเวลาบิดงานเนี่ย บริษัทที่ดีกว่าจริงๆ ราคาเท่ากัน อุปกรณ์ดีกว่า ทีมงานดีกว่า การทำงานดีกว่า แต่ใช้ที่เก่าๆ เพราะว่า รู้กัน อย่างนี้แหละครับ แล้วมันก็ต้องมาเกิดเหตุสลดสูญเสียตรงนี้ขึ้นมา อ่ะล่าสุดนะครับ ก็บริษัทอิตาเลียนไทยก็ออกหนังสือแสดงความเสียใจมาเรียบร้อยแล้ว ขอโทษในสิ่งต่างๆ ขอโทษเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แล้วยังไงครับ ก็ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆขึ้นอีกกับวงจรเดิมๆ แล้วแมลงนี่คืออะไร ทำไม มันเหตุการณ์สลดอยู่จะมารบกวนอะไร นะ บริษัท บริษัทอิตาเลียนไทยออกมาขอโทษแล้ว หรือบริษัทอื่นๆที่ทำเรื่องราวเอาไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวนะ มันก็มีบริษัทอื่นอีก อาจจะเป็นบริษัทลูกเขาหรือบริษัทอื่นๆที่อยู่ใน ในที่เขาดิวๆกัน พอมีเหตุการณ์พวกนี้ก็ช่วยกัน แล้วการสูญเสียตรงนี้ไม่ว่าจะไปชดเชยอะไรยังไง มันไม่ ไม่สามารถคืนชีวิตได้แน่นอนครับ แล้วคนไม่รู้อีหนูอีเหน่ก็เดือดร้อน ใช่ไหมครับ แล้วทุกวันนี้เราใช้รถใช้ถนนใช้ ทุกอย่างที่เขาสร้างเนี่ย มันจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนก็ไม่รู้ โครงการพระรามสองเนี่ย สร้างชาตินี้ใช้ชาติหน้า สร้างนานมาก ทั้งๆที่รูปแบบเดียวกันในต่างประเทศที่เขารูปแบบดี อ่ะญี่ปุ่นเนี่ย ไปมานี่คือแบบ แป๊บเดียวสร้างเสร็จ งบประมาณก็คือแน่นอนอ่ะมันมีคอร์รัปชันบ้างเล็กน้อยหรืออะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาทำออกมามีมาตรฐาน น้อยมากที่เกิดแบบ เอ่อ อุบัติเหตุหรือว่าเหตุสลดพวกนี้น้อยมันมีอยู่แล้วครับ มัน มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ มันมีได้ทุกประเทศหรอก ต่อให้แบบเก่งหรือพัฒนาแค่ไหน แต่นี่คือมันบ่อยเกินไปหรือเปล่า มันควร มันควรโดนตรวจสอบโดยละเอียดและ แบบกระจ่างหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ผู้สูญเสียเดี๋ยวโดน โดนแบบกดดันโดนเงินยัดเข้าไป แล้วก็ผู้มีอำนาจก็ไปกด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 ไว้ชาวบ้านก็ทำอะไรไม่ได้ และเหตุการณ์พวกนี้มันต้องเกิดขึ้นวนวนลูปไปอย่างนี้แหละครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านและผู้บาดเจ็บก็ขอให้ ฟื้นกลับมาอย่างปลอดภัยทุกคนแข็งแรงทุกคนนะครับ อ่ะใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ตื้นลึกหนาบางยังไงก็คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมกล่าวอะไรไม่ถูกต้องยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็อยากแสดงมุมมองแบบสองมุมตรงนี้ ให้ฟังนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าเขาอย่างเดียวผมก็ชื่นชมเวลาตรงไหนดี ก็ว่าดี แต่ว่าอันนี้พูดถึงเหตุการณ์นี้ก็ต้องว่าตามนี้ นะครับ ก็ คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วกันนะครับ ว่า คิดเห็นยังไงเนาะกับเรื่องนี้ก็ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีกง่ายๆแล้วกันครับ หรือไม่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเลยน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ